พาไปเที่ยวบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน สอง วัน หนึ่ง คืน จะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ แพรเดินทางจากเชียงใหม่ไปบ้านรักไทยใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าโค้ง ซึ่งถ้าใครเมารถง่ายนะคะแนะนำให้กินยาแก้เมาแล้วนอนหลับจนกว่าจะไปถึงได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่บ้านรักไทยแล้ว รอบนี้แพรพักที่ NIHAO Rakthai Resort ซึ่งรอบนี้แพรจองเป็นบ้านติดริมน้ำค่ะ เขาจะมีแค่สองหลังเท่านั้น ราคาคืนละ สี่พันหกร้อย บาท รวมอาหารเช้าแล้วก็เซต afternoon tea ให้แล้วนะคะ แล้วพอเปิดประตูออกไปนะคะ ก็จะเจอวิวริมน้ำแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเซต afternoon tea ที่ว่าก็จะมีชาร้อนน้ำผลไม้แล้วก็ขนมนะคะ และหลังจากที่เช็คอินที่พักเสร็จนะคะ เราก็แวะไปหามื้อกลางวันทานค่ะ ไปที่ร้านอาตี๋น้อย ที่ร้านเนี้ยก็จะมีอาหารยูนนานมีทั้งขาหมูมันโถพวกไข่ยัดไส้สุกี้ยูนนานนะคะ รสชาติเขาทำไม่ค่อยติดหวานดีค่ะ และพอช่วงเย็นนะคะ เราก็จะไปล่องเรือกันค่ะ รอบนี้เราจองเรือไว้สองรอบ คือรอบตอนเย็นกับรอบพรุ่งนี้เช้า ซึ่งเวลาขึ้นไปล่องเรือนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าบนเรือจะมีความโคลงเคลงอยู่พอสมควร ถ้าเอาเด็กๆไปต้องดูแลกันให้ดีๆนะคะ และบนเรือเขาจะมีชาร้อนให้ด้วยค่ะ แต่ใครเมาแนะนำไปทานยาขึ้นมาก่อน หลังจากที่ล่องเรือเสร็จนะคะ เราก็แวะตลาดตรงใกล้ๆกับท่าขึ้นเรือ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีทั้งร้านของฝากร้านของกินหลายร้านเลย ร้านแรกที่เราจัดนะคะ เป็นซาลาเปา ตัวแป้งเขานุ่มดีนะคะ มีให้เลือกหลายไส้เลย ส่วนร้านต่อมานะคะ เป็นร้านหม่าล่า เวลาสั่งนะคะ เราก็จะเลือกไม้ไปให้พี่คนขายเขาย่างให้ค่ะ รสชาติคือมีความหอมเครื่องเทศ มีรสชาติเผ็ดแล้วก็ชานะคะ แนะนำว่าให้กินตอนอากาศหนาวๆคือดีเลย ถัดมานะคะเป็นร้านค็อกเทล ที่ร้านเขามีให้เลือกหลายเมนูเลยนะคะทำออกมาได้รสชาติดีเลย แฟนแพรชิมแล้วบอกว่าชอบมากนะคะ ส่วนร้านถัดมาเป็นร้านข้าวปุกงา ที่ร้านนะคะก็จะย่างเตาถ่านร้อนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำเชื่อมน้ำตาลอ้อยตามด้วยนมข้นหวานลงไป แนะนำว่าให้ราดนะคะ ไม่งั้นตัวข้าวปุกงาจะแอบจืดไปหน่อยค่ะ และเมนูต่อมาที่เราจัดนะคะ เป็นมาร์ชเมลโล่เสียบไม้ถ้าไปเจอมาจากร้านขายค็อกเทลนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยเขาจะมีเตาย่างค่ะ ฝากให้เขาย่างได้เลย ในถุงจะมีไม้เสียบมาให้แล้วนะคะ พอย่างให้เกรียมนิดๆนะคะ ข้างนอกมันกรอบมาก ข้างในจะเป็นครีมครีมนิดนึง รสชาติของมาร์ชเมลโล่นะคะ ก็คือจะหวานๆค่ะ หลังจากที่กินเสร็จเราก็เดินแวะถ่ายรูป จากนั้นนะคะ เราก็กลับไปที่พักค่ะ สามารถเดินเท้าได้เลย วันนี้เราจะกินหมูกระทะกันต่อ ซึ่งเวลาเราไปที่ที่ไหนที่จะอากาศหนาวๆนะคะ มันมักจะมีหมูกระทะมาให้เรากินเสมอเลยค่ะ อันนี้เราติดต่อให้ที่พักสั่งมาให้เพิ่มนะคะ ก็จะเป็นเซตหมูกระทะพร้อมน้ำซุป เอามาย่างกินตรงระเบียงได้เลย ซึ่งอากาศตอนกลางคืนนะคะ อุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศา แต่ว่าตอนเช้าอ่ะ เจ็ดถึงแปด องศาเลยค่ะ หนาวมากๆ และพอตื่นเช้ามานะคะ เราก็เปลี่ยนชุดค่ะ รีบไปขึ้นเรือกันต่อ เราจะไปถ่ายรูปเรือตอนเช้ากัน ทุกคนคะ คือบรรยากาศมันดีมากค่ะ เหมือนอยู่ในหนังเลย ไม่คิดว่าเมืองไทยอาจจะมีที่สวยงามแบบนี้ด้วย แต่ว่าถ้าใครแต่งชุดที่ค่อนข้างบางนะคะ ควรจะพกชุดกันหนาวมาด้วยค่ะ เพราะว่ามันหนาวมากจริงๆ แต่นอกจากความหนาวนะคะ สิ่งที่ได้มาด้วยก็คือเราถ่ายรูปได้สวยมากค่ะ มีมุมประทับใจให้ถ่ายเพียบเลย และพอล่องเรือเสร็จนะคะ เราก็กลับมาทานอาหารเช้าที่ที่พักต่อค่ะ เขาก็จะมีเซตข้าวต้ม มันโถทอดนะคะ แล้วก็พวกเกี๊ยวยูนนาน สรุปนะคะรวมๆคือเป็นทริปที่แพรชอบมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเดินทางมาไกลเจอโค้งเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าบรรยากาศนู่นนี่นั่นคือทำให้เราไม่ผิดหวังเลย และถ้าวันหนึ่งมีโอกาสนะคะ แพรก็จะแวะกลับไปเที่ยวที่บ้านรักไทยอีกค่ะ ใครชอบเที่ยวลองไปกันดูนะ